สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Orisa Channel นะครับ วันนี้เราก็จะไปเที่ยว ที่ทะเลทางสายนะครับ ในอำเภอบางสะพานนะครับ อยู่ใกล้อยู่ติดกับบ้านกูดเลยนะทางสายเนี่ย ก็คือจะถึงบ้านกูดก่อนแล้วก็ไปทางสายเลยนะครับ งั้น เดี๋ยวเรา เริ่มเดินทางกันเลยดีกว่า ทางนะครับมาเจอเพื่อนที่โรงเรียนนะครับ ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
โก้ครับ
กล้องไม่โฟกัสอ่ะเออ
โก้
นี่จะไปไหนไปไหน
ไม่รู้ ดูอีกทีก่อน
เดี๋ยวกิจกรรมที่เราจะไปเล่นที่นั่นก็ ยังไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ทางสายบ้านทางสายแล้วนะครับ
เป็นจุดเช็คอินนะคะ
ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินครับ เดี๋ยวผมให้ดูอ่ะ นี่ตรงนี้ครับ นี่ เป็นจุดเช็คอิน อันนี้ก็เป็นร้านค้านะครับ นี่ ตรงนี้ก็ เดินมาอีกทีก็เป็นร้านอาหารนะครับ มีไอติมขาย มีขนมขายอะไรพวกนี้นะครับ จุดเช็คอิน
ตรงนี้ก็คือทางไปบ้านพักบ้านไม้ไผ่
ต่อไปแล้วก็แบบ มา
โอ้ ไม่อะไรนะ
โอ้นะครับ เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปบ้านพักไม้ไผ่นะครับ นี่เอารถสามารถเอารถเข้าไปจอดเรียบร้อยโอ้ย ดี ดีบ่ตก
ไม่เอาวางก่อนนะพี่วิน
มีเด็กถ่ายรูป ทุกคนจำกันได้เปล่าคลิปที่ไปน้ำตกห้วยยางนะครับ ยิ้มดิยิ้มดิ อันนี้นี่ก็จะเป็นทางเข้า บ้านไม้ไผ่นะครับ ไม่รู้ของผมหลังไหนวะ
ของเรา
หลังที่เท่าไรของเขา
ของเราเป็นหลังที่สองเราไปหากันดีกว่า
ของผมหลังที่สองนะครับ ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ
ห้องที่สอง
ไหนอะ บ้านพักก็น่าจะมีห้องแอร์ด้วยนะครับแต่ว่าบ้านพักไม้ไผ่นั่นไม่มี
ไม่มีห้องแอร์
บ้านห้องแอร์นะ บ้านหมายถึงบ้านในเนี่ย มันมีก็บ้านแบบห้องแอร์อะ เนี่ยนะ อันนี้นะก็จะเป็นบ้านแบบห้องแอร์นะครับ นี่ก็จะเป็น บ้านพักไม้ไผ่ งั้นเดี๋ยวผมขอขนของกันนะครับ
นาฬิกาจับแล้ว
ตอนนี้ ถึงห้องพักแล้วนะครับแต่ว่าลืมรีวิวห้องแบตหมดนะครับ เดี๋ยว มันอุบิเหตุนิดหน่อยแบตหมดเดี๋ยวต่อไปก็ไปวิ่งกันนะครับ วิ่งไม่รู้กี่โล ไปเดี๋ยวขอยืดอะไรพวกนี้ก่อนนะครับตอนวิ่งก็ วิ่งก็อาจจะไม่ได้พูดอะไรมากนะครับเพราะว่า พูดแล้วเหนื่อย ตอนนี้ก็เริ่มวิ่งนะครับเราจะวิ่งไป หินตรงนู้นนะครับโขดหินตรงนู้น อันนั้นน่าจะเขตทับสแกนะครับตรงนั้นอ่ะ เราอยู่อำเภอบางสะพานนะครับ โขดหินตรงนู้นก็ ทับสแกนะครับเดี๋ยวผมให้ดู
นั่นนะโอ้ซึ่งไอ้คนที่นั่นก็มีกับสแกน
อันนี้นานุมาวิ่งด้วยนะ ไปกันเลยไป
สนุกป่ะ
นะครับระหว่างพักก็มาดูเขาจับปลานะครับ
นี่มันก็ไปโบกไปอยู่นี่ ป้าอะไรกัน
นั่นนะครับเขตทับสแกเดี๋ยวผมมาดูตรงโขดหินนั่น
ไปต่อ
ครับ ก็ใกล้ถึงแล้วอีก น่าจะโล กว่าจะ
ต่อไม่ก็ถึง
ถึงโลครับเนี่ย
นี่ก็ตะแกแล้ว นี่ใหญ่จะวิ่งนะวิ่งนั่นบ้านนั่นหลูมันคม
นี่ครับ เลยนี่ไปก็เป็นเขตทับสแกแล้วนะครับ
เนี่ยกับตะแก
นู่นนะครับเราพักกันอยู่ตรงนู้นเลยครับ
เนี่ยกับตะแกละนี่ก็แค่เราพูด
ตรงนั้นนะครับเห็นเล็กๆเนี่ยก็เป็น วัดทางสายนะครับ
ไม่ได้ ไม่เปล่า คุณจะจ้าใช่ไหม
โอ้โห
คุณจะจ้านะ ไป
ไป กลับกันแล้วนะไป พักแป๊บเดียวแล้วก็กลับ ตอนนี้ วิ่ง ถึงแล้วนะครับวิ่งจาก นี่ไปนู่นเลยนะครับ ประมาณ2 กิโลได้นะครับ งั้น เดี๋ยว ขอพักก่อนแล้วกันนะพักสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาซ้อมบอลต่อ ตอนนี้นะครับเป็นเวลา 1 ทุ่ม 4 นาทีก็มานั่งกินข้าวตรงนี้นะครับ ก็มีครอบครัวแบบที่ไปน้ำตกห้วยยางครับแต่ว่ามันไอ้นี่ แต่ว่า เพิ่มมาไม่กี่ครอบครัวนะครับ เมื่อกี้ลืมถ่ายให้ดูนะครับลืมรีวิวห้องนอนลืมรีวิวที่พัก แบตหมด มันเกิดอุบัติเหตุอะไรนิดนึง แบตก็เลยหมด แล้วก็ไปซ้อมบอลอะไรมาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีอะไรวะ ไก่ ไข่ต้ม แล้วอะไรวะไม่รู้จักครับ แล้วก็มีนี่ ตอนแรก
เสียแบงค์อะไรเนี่ย
ก็มี อะไรวะ ลูกชิ้นกับไส้กรอก อันนี้ก็มี กำลังตำส้มตำนะครับ
อาโล อาโล
อะไรเนี่ยบุ๊ก
อะไร
ทำอะไรอ่ะ อ๋อ
อย่างวะ
มาหนูดีโชว์สเต็ปดิ
ไม่เอายังวะ
โอ้มีคนขืนกล้องอ่ะขืนกล้อง อะไร
พี่ก๊อฟว่ะ
มาโชว์ดิ เอ๊ะโอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอาเรื่องวะโอ้ย
ทำไม่ทำไม่
ไม่เคยเล่น
ทำไม่
เล่นไง
ยอมไหม
เล่นยังไง โอ้ยคือโป้
อร่อยไหม ตอนนี้นะครับก็
โอ้ยแสบตา
ตอนนี้ก็ไอ้นี่แล้ว
ยิง
มืดมันมืดอะต้องใช้ไฟอะ
โอ้ซีลุ
โอ้โหแสบตา
แสบตา
เกี่ยวอะไรกับเองเนี่ย ตอนนี้เราก็ เล่นน้ำอะไรกันเสร็จแล้ว เพราะว่าค่ำมืดแล้วนะครับ โอ้เห็นไหมเนี่ย
ทำได้
เห็นไหมเนี่ย น่าจะเห็น
ถ่ายตรงขอบฟ้าเลย
แม่จ๋า
ตอนนี้เราก็เล่นทะเลกันเสร็จแล้วนะครับ ลืมถ่ายทะเลให้ดู แบตเต็มแล้วแต่ก็ลืมถ่าย
ไปถ่าย
เก่งไอ้เหี้ย ลืมถ่ายทะเลอะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวตื่นมาถ่ายให้ดูนะครับ อะไรพวกนี้ นะ
พรุ่งนี้มันมืดมาก
ใช่ เพราะตอนนี้มืดมาก
มืดน้ำพึ่ง
ขนาด 1 ทุ่มยังมืดอะ
ไม่ถึงไม่6 โมงอยู่
6 โมงเหรอ
ไม่รู้
ดู
ไม่รู้
6 โมงว่าเลข 19อ่ะ งั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินอะไรพวกนี้ก่อนนะไป
เลข 9อ่ะ
ครับ ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ เมื่อคืนลืมรีวิวห้องพักให้ดู เพราะว่า เพลียด้วยแหละ เหนื่อย นอนดึกมากเมื่อคืน ก็เลยไม่ได้รีวิวห้องพักให้ดูนะครับ นี่ตอนเช้าแล้ว เดี๋ยวพาไปดูทะเลดีกว่าแล้ว <laughs> จะมารีวิวห้องพักให้ดู ไป เห็นว่ากิจกรรมยามเช้ามันจะมีนี่ด้วยดิ เห็นผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีใส่บาตรด้วย นั่นน่ะอยู่นั่น เดี๋ยวผมพาไปดูทะเลดีกว่า เรียนตอนเช้า ทะเลทางสาย อู้ น้ำลงเยอะมาก เมื่อคืนน่ะ ตอนจับปูกันเนี่ย ประมาณเนี้ย เนี่ยที่ทุกคนเห็น วิวก็สวยนะ
เหลือคือตัดคน
ไปต่อ หรือว่าพอแค่นี้
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ไปเดินฝั่งนู้นแม่ฝั่งนู้นไม่ได้
ไปเดินมา
เมื่อวานไม่ได้ไปนิดเดียวเองฝั่งนู้น นี่เราจะเดินไปฝั่งนู้นบ้างนะครับ
ไปจนถึงฝั่งนู้นเลย
ก็เกิน
เดินอ้อมบู๊ ไป
ก็เกินไปเนี่ย
แล้ว ไปแล้ว
น้ำหนึ่งตื่นแล้ว นั่นน่ะทุกคน
หิวข้าว
เห็นไหม
หนาวมาก
กล้องมันก็ซูมได้แค่เนี้ย ไป พอแล้ว ไม่จับปูแล้ว
ไม่หิวเหรอเมื่อคืนไม่ได้กินอะไรเลยนะ
อ้าว
กินหมูกระทะไม่ถึง5 กิโล
กินทิปปะเนี่ยไอ้นี่
แต่พี่กินอยู่นะหมูทะ
กินทิปว่ะ
ใคร ไอ้บุ๊กอะ
เฮ้ย ไม่ได้กินนะคุณไป
ไป งั้นถ้ามีกิจกรรมใส่บาตรอะไรเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวถ่ายมาให้ดูนะ ไป
เก้า
ตอนนี้ แล้วก็ใส่บาตรเราก็กำลังจะไปใส่บาตร อะไรวะ ทำไมเอ้ยอย่าเล่นดิ เมื่อกี้ไปเล่นทะเลมานะไม่ได้เล่นหรอก เดินเล่นเฉยๆ ไปเดินเล่น
เขียนแม่ง
เอาขาแบบ
เสร็จแล้วก็
เออใช่
ไม่ดูลง
น้ำมิกเรียกไปใส่บาตรพอดี
ว่าจัง กำลังเดินเล่น พระยังไม่มาเลยอะ
เอาจริงกูไม่เห็น
เขารอพระกันเป็นชั่วโมงมั้ง
เออแสดงว่าน่าจะรอนานอยู่นะ หรือเปล่าวะ
ก็ว่าทางสายมันก็ต้องสายอยู่แล้วแหละเอาไปเลยแหละ
หรือพระไม่มา
วัดทางสายมันก็ต้องสาย โอ้เฮียกุนตีน
เขาเดินมาจากวัด
เฮ้ย รถเหมือนพี่บอลเลยว่ะ รถสีส้มนั่นนะ แป๊บนึงซูมเห็นปะวะ
เรามีแต่สกูตเตอร์นะ
สเกอร์ตุ๊ดเอ้ยเอาเรื่องว่ะเอ้ย
เออเดี๋ยวพาไปดู
อันนี้คันเล็กนะ
เฮ้ยใหญ่อยู่
เราคันเล็กอันนี้ขับได้
อันไหนใหญ่กว่าเรา เร็วกว่าด้วยใช่ป่ะ
พระมาอย่าง
วัดทาง
ต้องหรอ
เฮ้ย
ตามาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยหมามันมีเรื่องไง
มาแล้ว
ตอนนี้
เพื่อนกัน
รอพระมา แต่ว่าพระยังไม่มา
น้องออมใส่ก่อนน้องออมแบบกระจายน้องออมหยิบดอกไม้แล้วก็อันนี้ใส่
นี่ดอกไม้ทำน่ารักจริงจริง
นี่นะ มือใส่อย่างนี้จำไว้
ว่ะ
ฮะ ฮะน้องออมคือดอกไม้หนึ่งกำ บัใจใส่ทั้งถ้วยนะหยิบข้าวหยิบอันนี้ใส่
ไม่งาถือกล้อง
พระรูปแรก หันหน้านะ
หัน ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะกลับกันแล้วนะครับ เมื่อกี้ไปเล่นน้ำทะเลมา หลายชั่วโมงอยู่นะ ก็ คลิปนี้ ลืมทุกคนลืม เดี๋ยวพาไปดูนี่ก่อน พาไปดูนี่ก่อน ที่พักนะครับ ไป เนี่ยที่พักก็เป็นประมาณนี้อ่ะ บางคนก็นอนเต็นท์บางคนก็นอนเนี่ยบ้านไม้ไผ่อย่างเงี้ย เดินขึ้นมาไม่มีอะไรมากบ้านไม้ไผ่เนี่ยมันก็จะมืดๆหน่อยประมาณนี้ นี่ ตรงนี้ก็มีเตียงมีพัดลมไฟก็มีแต่ว่า ไม่ค่อยสว่างนะครับ นี่ชั้นวางของ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ เปิดหลังคาก็จะเปิดนะครับ นี่ก็ งั้น ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับห้องนี้ ก็ไม่มีอะไรมากครับห้องนี้ก็มีแค่นี้แหละครับเท่าที่เห็น งั้นใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับงั้นวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ